สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินผักสลัดกับป่นปลาแห้งค่ะ
ยกขึ้นมาอีกค่ะ มองไม่เห็นค่ะ โอ้ ป่นปลาแห้งนะคะ กับผักสลัดที่พ่อกับแม่ปลูกอยู่ไหนคะ
ข้างบ้านค่ะ
ข้างบ้านค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ
นี่
ยิ้มหาแม่ครับ
No ขัดผิด No ที่เห็นนะ ที่เห็นพี่บอล กินผักให้ดูหน่อย
เป็นตาแซ่บแท้
อร่อย
อร่อย ขมไหมคะ ผักสลัดขมไหมคะ
ไม่ค่ะ
ผักสลัดไม่ขมนะคะ ผักสลัดปลูกเองที่ข้างบ้าน ปลอดสารปลอดภัยค่ะ สาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตร น้องน้ำมนต์คนกินอะไรก็แซ่บ มากินผักสลัด กับป่นปลาแห้ง จีมานั่งตรงนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ ผักอันไหนอร่อยสุดในจาน กรีนคอสใช่ไหมคะ ไหนยกขึ้นมาดูคะ โอ้โห ไหนลองกินสิคะ กินมันจะอร่อยขนาดไหน
ปักนะ
อื้อหือ ดังกรอบกรอบกรอบมากเลยค่ะ ผักที่เราปลูกเองข้างบ้านนะคะ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ให้ปุ๋ยโดยเป็นปุ๋ยคอกแล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์ค่ะ คนกินก็ฟินมาก มากินข้าวเช้ากับน้องน้ำมนต์คนกินอะไรก็แซ่บนะคะ ป่นปลาแห้งกับผักสลัดค่ะ ถามว่าเข้ากันไหม เข้ากันไหมคะลูก เข้ากัน อร่อยไหมคะ อร่อย กรอบหวาน รับประทานได้ง่าย <coughs> ไหนลองสิคะ <laughs> กินผักอย่างกับหนอน อร่อยค่ะ นี่ค่ะ สงสัยใช่ไหมคะ กินกับอะไร นี่ กินผักสลัดกับป่น แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ ลูกข้าวเหนียวของแท้ค่ะ เสียงกรอบ กรอบมาก กรีนคอสนะคะ น้องน้ำมนต์ชอบทานกรีนคอส แต่ว่าอย่างอื่นเรดโอ๊ก กรีนโอ๊กก็ทานได้เหมือนกันค่ะ รสชาติแตกต่างไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
ไม่แตกต่าง แต่ว่าคอสจะกรอบกว่าเพื่อน กินได้ฟินฟิน ฟินมาก อากาศเปลี่ยน เมื่อคืน โอ้ เมื่อคืนฝนตก แพ้น็อกไปแล้วหนึ่ง เมื่อคืนฝนตกค่ะ ฝนตกหนักมาก ฟ้าร้อง ผักของเราก็จะสดชื่นเลยค่ะ เช้านี้ คนกินก็เริ่มสำลักแล้ว
สำลัก
ข้าวเหนียวต้วย ข้าวเหนียวต้วย จ้ำกับผักเข้าไปค่ะ ดูนะคะ อื้อหือ กินแบบจริงจัง เอาเลสหน่อยค่ะ เอาเลสอีกสักคำนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องน้ำมนต์คนกินอะไรแล้วก็แซ่บ กินข้าวอย่างอร่อยอร่อย <laughs> อื้อหือ อร่อยไหมคะลูก
ค่ะ
อร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ให้น้องน้ำมนต์ได้กินข้าวอย่างแซ่บๆ คนเดียวสักพักนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องน้ำมนต์คนกินอะไรก็แซ่บด้วยนะคะ กับคลิปนี้ป่นปลาแห้งกับผักสลัดกับข้าวเหนียวค่ะ สวัสดีค่ะ